สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft PE นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Bluetooth Controller นะครับ หรือจอย Bluetooth นั่นเองนะฮะ ก็เป็นจอยที่สามารถเล่นกับ Minecraft ได้ นะครับ มันก็มีอัปเดตมาตั้งแต่เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งสอง กันแล้วนะฮะ ก็อ่าเล่นจอยเล่นด้วยจอยได้นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ให้เล่นได้ง่ายขึ้น ซึ่งเขาก็ตั้งมาแล้วครับ มันเล่นไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ มันก็ยังไม่ค่อยพอใจนะครับ สิ่งที่เขาตั้งมาให้อันนั้น อันนี้ก็เราก็เลยมาหาวิธีครับที่จะตั้งให้มันเล่นได้ง่ายขึ้น นะครับผม ซึ่งสิ่งที่เขาตั้งมาเนี่ย มันก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เกิดปัญหาทางด้านเทคนิคนิดนึงนะครับ อ่าฮะ โอเค ได้แล้วนะครับผมก็ สิ่งที่เขาตั้งมาครับ ก็จะมี อ่า กดปุ่ม A กระโดด กดปุ่ม B ทิ้งของ กดปุ่ม X เปิด อ่า คราฟของนะครับ กดปุ่ม Y ครับ เป็น Inventory นะครับ ซึ่งก็กดปุ่ม X ก็จะเป็นการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นชุดเกราะ เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ กดปุ่ม B เป็นการกลับ นะครับ กดปุ่ม B เนี่ย เวลาเราเข้าอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เราจะออกก็คือกดปุ่ม B นะครับ โอเค แล้วก็มีการ อ่า เคลื่อนที่โดยใช้อนาล็อกนะครับ ใช้อนาล็อกแบบนี้นะฮะ ซ้ายก็จะเป็นเคลื่อนที่นะครับ ขวาก็จะเป็นการหัน แล้วก็มี อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง ก็จะเป็นการสลับของนะครับ แบบนี้ อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง จะสลับขวา อาร์ สอง สลับซ้ายนะครับ แบบนี้ อ่า จะสลับของได้ แล้วก็ อาร์ สอง ครับ เป็นการตี อาร์ สาม เป็นการวาง นะครับ อ่า หาอะไรที่มันวางได้ดิ อ่ะ นะครับ วางแบบนี้หรือจะเป็นการเก็บนะครับ ประมาณนั้น เป็นการเปิดกล่องนะฮะ โอเค ก็ส่วนปุ่มอันนี้ อ่า arrow ครับ ใช้งานไม่ได้ครับ ปุ่ม start select home ใช้ไม่ได้นะครับ โอเค ก็เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าการตั้งค่านี้ตั้งกันยังไงครับ ให้มันเล่น ให้มันเล่นได้ง่ายๆนะครับ โอเค ให้เราเข้ามาที่ อ่า option นะครับ แล้วก็ที่เป็นรูปจอยนี่ฮะ อ่า เป็นรูปจอยนี้ แล้วก็เลื่อนมาตรงคำว่า controller layout ครับ อ่ะ กล้องบังนิดนึง แล้วก็กด customize นะฮะ โอเคนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ เป็น อ่า ตารางให้เราตั้งนะฮะ jump file อันนี้ก็ ให้เรากดเลือกไว้ที่ตรงนี้ครับ อ่า ให้มันขึ้นแบบนี้ แล้วก็ กดไปที่ปุ่มครับ เราต้องการให้เป็นปุ่มอะไร jump fly ก็คือเป็นการกระโดดนะครับผมเลือกไว้ที่ปุ่ม A นะครับ ก็คือปุ่มเดิมของมันนั่นแหละ drop item ฮะ เราก็กดมาตรงนี้ เป็นการทิ้งของ ผมก็ใช้เป็นปุ่ม X นะครับ อ่ะ ปกติมันจะเป็นปุ่ม B ใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นปุ่ม X แล้ว โอเค Attract Destroy ก็จะเป็นการตีนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ เราก็กดที่ อาร์ หนึ่ง ปึ๊ก อ่า นะครับ use item อันนี้ก็จะเป็นการใช้ไอเทมนะครับ เราใช้เป็น อาร์ สอง ครับ ปึ๊บ แบบนี้นะฮะ โอเค เลื่อนมาเรื่อยๆครับ เลื่อนมาเรื่อยๆฮะ ถึงไหนละ ถึง crafting crafting ผมใช้เป็นปุ่ม B นะครับ อ่า inventory ครับ ปุ่ม สาม แล้วก็เป็นปุ่ม Y ก็เป็นอันเดิมนะครับ Circle left อันนี้มันก็เป็นปุ่ม อ่า L แอล หนึ่ง นะครับ ก็ไม่ต้องตั้งอะไร Circle item right นะครับ เป็นการเลื่อนซ้ายแล้วก็มาใช้เป็น แอล สอง นะครับ อ่า ต่อมา อ่า Toggle perspective อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองนะครับ ก็ผมจะเลือกที่ปุ่ม อ่า arrow ขวานะครับ เป็นปุ่มลูกศรขวานะฮะ ปึ๊บ อ่า นะครับ sneak fly down อันนี้จะเป็นการย่อนะครับ จะเป็น ผมจะใช้เป็น arrow ซ้าย ปึ๊บ นะครับ โอเค <coughs> ปุ่ม pause ครับ ผมใช้เป็น อ่า arrow ลงครับ ปุ่มลงนั่นเอง ปึ๊บ นะครับ โอเค ส่วน fly up slow fly down slow mob effect อันนี้ไม่ต้องนะครับ ก็ <coughs> มันเราจะเอาไว้ที่ move forward ครับ ก็คือปุ่ม อ่า บนนะครับ หรือเป็นการเดินหน้านั่นเองนะครับ ก็ส่วนอื่นๆครับ ไม่ต้องก็ได้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็คงไม่สำคัญอะไรมากมายนะครับ ก็บางบางอย่างอาจจะสำคัญครับ แต่มันใช้ไม่ได้ครับ เพราะปุ่มเรามีแค่นี้ ปุ่มที่เป็น start home select เนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ โอเค เราก็กด save ครับ yes นะครับ จากนั้น cancel ครับ อ่ะ โอเค มาดูกันครับว่าจะเป็นไงครับ กดปุ่ม B ฮะ เป็นการคราฟของครับที่เราตั้งไว้ ปุ่ม Y เปิด inventory อ่า ปุ่ม ปุ่ม X ทิ้งของนะครับ ปุ่ม A กระโดด อ่า เหมือนเดิมนะฮะ ปุ่ม อาร์ หนึ่ง ครับ ตี ปุ่ม อาร์ สอง เป็นการวางแล้วก็เก็บ วางเก็บนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ เราก็สามารถใช้ use item นะครับ ก็คือเป็นการเนี่ย ใช้โต๊ะคราฟเนี่ยเราก็กด R อาร์ สอง นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ถ้าเรา ถ้าเรากด อาร์ หนึ่ง เนี่ย มันก็จะเป็นการตีนะครับ โอเค ปุ่มอะไรอีก ปุ่ม แอล หนึ่ง ครับ เป็นการเลื่อนซ้าย แอล สอง เลื่อนขวานะครับ โอเค ปุ่มขวาครับ เป็นการเปลี่ยนมุมมองแบบนี้นะฮะ ก็จะช่วยให้เราสะดวกเวลาเราแบบ อ่าเล่นอ่ามินิเกมนะครับเนี่ยมันจะเปลี่ยนมุมมองได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มซ้ายเป็นการย่อตัวนะครับ แบบเนี้ย เนี่ยกดซ้ายย่อตัว โอเค ปุ่มล่างครับเป็นการพักเกมนะครับ ก็ไปทำอะไรอย่างอื่นนะฮะอย่างเช่นตั้งค่าอะไรเงี้ยนะครับ ปุ่มบนนะฮะเป็นการวิ่งนะมันจะช่วยให้เราวิ่งได้เร็วขึ้น วิ่งได้ง่ายขึ้นไม่ใช่เร็วขึ้น ก็เพียงแค่เรากดสองครั้งปุ๊บปุ๊บ อ่ามันก็จะวิ่งให้เราครับ อ่าเราก็สามารถกดผสมกับปุ่มอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ากดได้ปุ่มเดียวนะครับ กดผสมกับปุ่มอื่นก็ได้ นะครับ ประมาณนั้นปุ๊บอ่านะครับปุ๊บ ประมาณนั้นนะฮะที่จริงวิ่งก็ใช้อนาล็อกสองทีก็ได้ปุ๊บปุ๊บนะครับ มันก็วิ่งได้เหมือนกันนะครับ แต่มันอาจจะไม่ถนัดนะผมกดง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเวลาเล่นมินิเกมแล้วต้องวิ่งหนีนะฮะ ก็สลับกับใช้ร่วมกับปุ่ม A เป็นการวิ่งกระโดดก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าจอยนะครับ ให้เล่นกับอ่า Minecraft ได้ง่ายขึ้นนะฮะโอเคอันว่าคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การสอนการตั้งค่านะก็หวังว่าจะใช้กันได้เป็นนะฮะก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรไงก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับโอเค เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สนุกนะ สนุก สนุกดีแบบนี้ เย่.